พอมาเย็นงไม่ เดี๋ยวไม่ดีนะเดี๋ยวไม่คือที่อะไม่เก็บไม่เก็ไม่เก็บไม่เก็บบ้าบืนไมเก็บแล้วรีสิปะถุยมีเหี้ยอะไรอะขังเนาะเช็ดท้องผิวหนังไม่ได้เล xali thì cái này phải là.